สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้แม่ปอยมีกุ้งตัวใหญ่นะจ๊ะ แม่ปอยจะเฮ็ดกุ้งคั่วเกลือนะจ๊ะ หรือว่ากุ้งอบเกลือนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะจ๊ะจะมีตะไคร้ใบมะกรูด ข่านะจ๊ะเพื่อที่จะดับคาวนะจ๊ะ แล้วก็กุ้ง แม่ปอยจะใส่กุ้งเป็นกุ้งแบบนี้นะจ๊ะมื้อนี้ เอากุ้งไปทำความสะอาดก่อนจ้า ตัดขากุ้งแล้วก็หนวดกุ้งออกให้หมดนะจ้า ไปล้างน้ำรอบนึง นี่จ้ะ จะได้เป็นแบบนี้นะจ้า ล้างซาวๆน้ำปกติเนี่ยนะจ้า หั่นข่ากับตะไคร้นะจ้ะ ก่อนที่จะตั้งกระทะ ให้เอากุ้งไปสะเด็ดน้ำก่อนนะจ๊ะ ให้น้ำย่อยออกจากหัวกุ้งให้หมดนะจ๊ะ นี่จ้ะตอนนี้กระทะแม่ปอยก็ร้อนแล้ว เอาเกลือลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไป เกลือเป็นเกลือแกงบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ จ้ะ วิธีนี้จะใส่เกลือเปลืองแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ แม่ปอยใส่เกลืออยู่หนึ่งกิโลจ้ะ ใช้ไฟกลางในการคั่วเกลือ เอาตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะ ตอนนี้เกลือร้อนแล้วนะจ้ะ จ้ะใบมะกรูดก็สีกลงไปจ้ะ ตอนนี้เกลือเริ่มแห้งแล้วนะจ๊ะ กลิ่นสมุนไพรก็เริ่มหอมออกมาแล้ว ให้ลดไฟลงจากไฟกลางเป็นไฟอ่อนนะจ๊ะ ลดไฟลง แล้วก็แบ่งเกลือออก หลายเติบพู้นละจ้า แม่ปอยลดไฟละ แม่ปอยจะตักเกลือออก เพื่อที่จะเอากุ้งลงไป ตักออกหลายเติบนะจ้า เพราะว่ายามนั้นเวลาเรียงกุ้งจะได้เอากุ้งโรย โรยหน้า โรยหน้ากุ้งเนาะจ้ะ จะประมาณนี้ ลดไฟเป็นไฟอ่อนก่อนเด้อจ้า ประมาณนี้นะจ้ะ แล้วก็เอากุ้งลงไปเรียงเลยจ้า แม่ปอยจะเอาหัวกุ้งลงใส่ทางกลาง เพราะหัวกุ้งมันใหญ่ หัวกุ้งมันหนา ของแม่ปอยใส่กุ้งขนาด เก้าตัวต่อกิโลเด้อจ้ะ จะขนาดใหญ่แหน่จักหน่อยหนึ่ง สามารถใส่เป็นกุ้งขาวได้เด้อจ้ะ กุ้งตัวน้อยสีขาวได้ก็ได้คือกัน แล้วก็เอาเกลือส่วนที่แบ่งออกโรยทับ ใส่ไฟอ่อนในการคั่วเด้อจ้ะ ในการอบ จ้ะ แม่ปอยโรยเกลือทับหน้าแล้วเรียบร้อย เอาฝาหม้อมาปิดจ้ะ แม่ แม่ปอยจะใส่อยู่ประมาณ รอบแรกแม่ปอยจะเอาจักสิบนาทีเนาะจ้ะ เพราะว่ากุ้งมันโตใหญ่ จะใช้เวลาในการสุกโดนแหน่จักหน่อย จ้ะ ปิดฝาหม้อเลยจ้า แล้วค่อยกลับมาพ้อกันนะจ้า ตอนที่กุ้งสุกแล้ว มาเปิดเบิ่งจ้า นี่ ยังหอมเลยจ้า มันกุ้งกำลังเยิ้มๆขึ้นนะจ้า ตักเบิ้งจ้านี่นี่ แต่แม่ปอยจะเอาเท่านี้พอได้จ้า จะเอาประมาณนี้ เนื้อกุ้งจะบ่ได้แห้งเกินไปเนาะจ้า หัวมันอยู่หัวกุ้งก็สิฉ่ำๆพอดี ปิดแก๊สเลยจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า กุ้งเผาเกลือนะจ๊ะหรือว่ากุ้งคั่วเกลือ มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ๊ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย
หวานมาให้มันนะ
แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ